ต่อเลยป่ะ ต่อป่ะ ครับขอบครับ ปีนี้เจ็บหน่อยนะ ปีนี้สภาพแบบเจ็บหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เลยวิ่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ที่ผมมาร้อนไหมทุกคน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่เชื่อ บอกไม่ร้อนนี่ไม่เชื่อเลย
ไม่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 
ไม่ร้อน
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่ร้อน
ไม่เหลือ
แบกกระเป๋าไปบขสเหรอ
ยืนไหนมุมไหนดีสุด ยืนไหนมุมไหนนี่เหรอไหนดีสุดเหรอ
ไปบขส ตรงกลางก็ได้
พี่ป๊อปปี้
ตรงนี้
พี่พี่ พี่พี่
พี่ปี้พี่ปี้
สะพายกระเป๋าไปไหน
อะไรเหรอ ฮะ
ไปหมอชิดเหรอลูก
ฮะอะไรนะ
สะพายกระเป๋าไปหมอชิด
ไปไหนไม่หมอชิด
ไปบขสเหรอลูก
ทำไมอ่ะสีมันดูแบบนั่นมากเลยเหรอ ไปขนส่งเหรอ
ไม่นึกว่าผู้ใหญ่บ้านจะกลับไอ้นี่ไง
เฮ้ยโอ้โห
กรุงเทพไปทางไหนครับ
นี่มันคือกระเป๋านั่นนะเว้ยฮาวายนะเว้ย ขอบคุณมากนะทุกคน เป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหปีนี้ปีนี้กับปีแล้วหน้าคุ้นๆหมดเลยนะเนี่ย
เออ
เพิ่งมาปีแรก
เขาเพิ่งมาปีแรก
ปีแรกปีแรกค่ะ
ปีแรกเหรอ ใครมาปีแรกบ้าง
ไปทำหน้ามากันเลยเหรอ
ใครมาปีแรก
อุ้ยแรงมาก
เฮ้ยใช่เหรอวะ
แฟนคลับหน้าใหม่แฟนคลับหน้าใหม่
ปีแรกปี
จริงเหรอ
หน้าใหม่ทุกปี
อ่านี่ปีแรกเออปีปีแรกนี่ปีแรกเหรอ
ใช่ปีแรก
ปีแรกค่ะ ปีแรก
แต่เนี่ยเนี่ยคุ้น
ปีแรกปีแรกปีแรก
ปีแรก ปีแรก
ๆไอเนี่ยคุ้นๆแล้วเนี่ย
ปีแรก
ปีแรก
เล่มเนี้ย
ปีแรก
ปีแรก เป็นแฟนคลับหน้าใหม่เพิ่งกลับมาจากเกาหลี
โอ้ยร้องร้องมาปีแรก ขอบคุณมากนะทุกคนนะ มานั่งให้มันนั่นไหมกระชับขึ้นมาไหม มานั่งมาไหมให้มันกระชับขึ้นมาไหม
ปีแรกค่ะปีแรก
มา
แฟนคลับหน้าใหม่เพิ่งมาตาม
ไม่ปีแรกถูกแล้วเพราะว่า
หน้าใหม่หน้า
ปีแรกเหรอ
ปีที่แล้วอยู่สีพีชปีนี้สีน้ำเงินคนละปี
ใหม่
อ๋อเราไม่นับใช่ไหม
เออ
ถูก
เปลี่ยนสีใหม่แล้วก็คือเป็นทีมใหม่แล้ว
ใช่ เป็น ใช่
ครั้งแรกอันนี้ครั้งแรก
ปีแรกปีแรกปีแรก
ครั้งแรก ไหน
ใช่ไหม
ไวนิวไม่เห็น
อ้าว
เอาไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เห็นหมายว่าตอนยืนสนามมองไม่เห็น มันจะแต่จะเห็นป้ายข้างบนว่าแบบอ๋ออยู่ตรงนี้กันอะไรเงี้ย
เออหนูก็ไม่เห็น
อันนี้ของเขาป่ะ
ดีใจที่เห็นนะปีเนี้ย
เออใช่เห็นว่า เอ็ม เค ปุ๊บแล้วขึ้นมาเนี้ย
อ๋อ
ใช่ป่ะ เออจะเห็นตรงเนี้ย แต่จริงๆมันเห็นป้ายไอ้ไวนิวบอกตอนแรกไม่เห็น เพราะว่ามันมันหงายหงายขึ้นมั้ง
ใช่
เหรอสู้เต็มที่แล้วใช่ป่ะ ขอบคุณมากนะทุกคนนะโคตรสู้มาเลยโคตรทุ่มเทเลยวันเนี้ย สุดยอดมากวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เล่นเป็นไงบ้างวันนี้
เก่ง
เก่งมาก
คือแบบมีหลายมีหลายช็อตมาก
เฮ้ย
หล่อลื่นเลยหล่อลื่นเลยหล่อ่ลื่นหล่อลื่น
ใช
ไหน
หล่อลื่น
คือ
วิ่งไปเรื่อยเลยเจ็บ ปีนี้บาดเจ็บปีนี้บาดเจ็บ
ได้ฟอร์มละ เอาอะไรห่อขา
เจ็บไหมอะเจ็บ
อ่าปีนี้บาดเจ็บก่อนลงแข่งจริงเพราะว่าเจ็บตั้งแต่วันซ้อมแล้วครับเจ็บแล้วก็พักไปประมาณเกือบอาทิตย์สองอาทิตย์เลย
เอา
ต้นหญ้าต้นไหนที่มันทำอะหนูไปจัดการให้
เพราะว่า อะไรนะ
ต้นหญ้าต้นไหนที่มันทำ
โอ้หลายต้นเลยนะ วิ่งที่มันเจ็บๆที่หลายต้นเลย แต่ก็คือแบบว่าเราก็อยากอยากที่จะมาเล่นด้วยแหละเสี้ยนเอาตรงเลยเสี้ยน
เออ
รับงานหนักแค่ไหนก็อยากเตะบอลเพราะว่านี่จะเป็นกีฬาที่ชอบที่สุดแล้ว แล้วรู้สึกว่าเวลามันเล่นมันได้มันได้อรรถรสในความรู้สึกที่แบบ เราเราเหมือนอยู่ในในโลกแห่งการจินตนาการอ่ะมันเหมือนคนชอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งสำหรับผมการทำพิธีกรมันก็คืองานถูกปะแต่ว่าเตะบอลนี่คือแบบ hobby ที่ชอบที่สุด
อื
เออก็เลยรู้สึกว่า
ม
วันนี้เหรอ
วิ่งไปทั่วเลย
วิ่งไปหมดเลยตอนแรกยืนกลางสักพักไปยืนหน้า
หาไม่เคยจะเจอ
สักพักเริ่มหงุดหงิดกลับมากลางใหม่ ไปลงหลังไปมั่วหมดเลยวันนี้
หา
แต่วันนี้ก็คือ
หาไม่เคยจะเจอเลย
ใช่วันนี้ก็เห็นทุกคนเหนื่อยเราก็เหนื่อยบ้างไง
ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เวลาเราก็ต้องเหนื่อยแทนแฟนคลับบ้าง อะไรนะ ไม่เหนื่อยแต่ร้อน
สนุกสนุก
ไม่ไม่ร้อนด้วยไม่ร้อนด้วย
วันนี้มาร้อนแต่กี่โมงกันนะอยากรู้
เจ็ดโมง
เช้าเลยเหรอ
ใช่
เก้าที่มานั่งอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่ออก
อ๋อ
อ๋อ
บ่าย
บ่าย
บ่ายสอง
ส
สองบ่ายสอง
องไปสองไปสาม
บ่ายสาม
โอ้ทรมาน
เออเราเข้ามาบ่ายสาม
เห็นแล้วแหละเห็นว่าแบบยืนยืนอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เห็นมาแบบโอ้สู้โคตรสู้เลย
เพื่อพี่ป๊อปปี้คือทำได้หมดค่ะ
โอ้
จะให้มาตั้งแต่ตีห้าก็ได้
ก็คือกลายเป็นลูกครึ่งกันหมดเลยวันนี้ผิวสีแทนกันหมดเลยวันนี้ ในจบงานนี้เป็นผิวสีแทนหมดเลย
ใช่
ปีหน้าคือกลับไปทาครีมกันแดดกันใหม่แล้วดูท่า
ใช้ไอ้นี่
เนโน่
จะไปโบกที่ใหม่ก่อน
ที่ไหนนะ
เออ
เอาชิเซโดเหรอเฮ้ยดีจริงเว้ยได้ใช้ปะเนี่ย ชิเซโดดีมากดีจริงดีจริง ผมว่าก่อนวิ่งผมก็ทาชิเซโดก่อนเลยรอบหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไม่โดนแดดมากหรอกสงสารแฟนๆมากกว่าว่าแบบทุกคนไม่จะร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรมี
ไม่เป็นไร
ปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเขาทำโดม
ป๊อปปี้ออกตังค์ใช่ไหม
แล้วเราก็ไปนั่งนอกโดม
อ๋อเพราะเขาเพราะว่าเขาทำแต่ไม่ได้เรานั่ง
แย่เกิน
โดนแต่เรานั่งฝั่ง
วันนี้เป็นไงบ้างได้แบบถ่ายใครไปบ้างวันนี้พบทุกคนบ้างวันนี้
ถ่ายพี่ป๊อปปี้
เออ ถ่าย ถ่าย ถ่ายแต่
ใช่ถ่ายพี่ป๊อปปี้
อันนี้อัพไม่ได้เหรอ
ใช
จริง่ปะ
กินให้แต่พี่ปี้เลย
วันนี้ฝากไว้นะ แบบมีรูปหรือมีคลิปอะไรสวยๆฝากแท็กหน่อยนะ
ได้
เยอะเลยใช่ปะ
โหถ่ายร้อยรูปก็ได้ร้อยรูปอ่ะ
อะไรนะ
ใช้เน็ต
ใช้เน็ตเหรอสีเขียว
เอาแล้วทำไมพี่อัพไม่ได้อะ
ไม่หรอกพี่ว่าอยู่ข้างบนน่ะอาจจะไม่ได้
มันต้องใช้สามจี
ใช่ใช่
แต่ต้องอยู่ตรงบริเวณข้างล่างอ่ะมันไม่ค่อยแออัดไว้พี่ว่า
สามจีได้สามจี ใช่
ถ้าบนเนี้ยอาจจะใช้ยาก
ถ้าเปลี่ยนเป็นสามจี อะใช้ได้ ถ้าเป็น สี่จี ใช้ไม่ได้
เฮ้ยแล้วเมื่อวานเป็นไงบ้างอ่ะทุกคน
อ๋อ
เมื่อวานเป็นไงบ้าง
ขายังสั่นไม่หายเลย panic มาก
เออเมื่อวานนี่คือแบบว่าอันนี้ช็อกจริง
วิ่งวิ่งเอาชีวิตรอดอย่างเดียวเลย
อยู่ยิม
นึกว่าหน้ามืด
ไม่แล้วมันตลกที่ว่าคือผมมาเล่นเล่นฟิตเนสเว้ยคือผมไปถึงใช่ป่ะ คือเดิมทีอ่ะเราไม่เล่นไม่เล่นส่วนบนมานานแล้วหมายถึงว่าไม่เล่น weight ด้านด้านบนมานานแล้วเปลี่ยนมีไปแต่วิ่ง วิ่งแล้วก็มีไปแบบไปไปแบบเตะบอลมีแค่นี้หลังๆทำแค่นี้วันนั้นอะเมื่อวานไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส แล้วปรากฏว่าเออวันนี้จะปั๊มอกซะหน่อย ก็เลยนอนเว้ยแล้วก็ปั๊มอกเซตแรกจะได้เลย
แล้วก็คิดว่าตัวเองหน้ามืด
ปึ๊บพอลุกขึ้นมายืนเฮ้ยแม่งเซ เซแบบเฮ้ยจะเป็นลมคือว่าเฮ้ยทำไมจะเป็นลมวะแล้วเกิดอะไรขึ้นคือผมมาใส่หูฟังตัดเสียง
อืม
เราจะไม่ได้ยินคนอื่นบ่นเลย
เออ
แต่ใจเราคิดเลยว่าวันนี้เราไม่แข็งแรงว่ะวันนี้เราไม่รอดละดูท่าแล้วมันเซแบบหนักจริงเซจนแบบสามสี่รอบอ่ะเราก็เลยคิดว่าโอ้วันนี้อาการหนักว่ะจะเลิกแล้วกำลังจะเก็บของกลับแล้วก็เลยถอดหูฟังออก ทุกคนก็บ่นว่าเฮ้ยแผ่นดินไหว ก็ว่าฮะแผ่นดินไหวเป็นไม่ได้หรอวะเพราะเราเราอยู่มานานอ่ะไม่เคยเจอแผ่นดินไหวก็เลยรู้ว่าอ๋อทุกคนก็เริ่มบ่นแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแสดงว่ามันจะเป็นนี่กูคนเดียวละ
อืม
ก็เป็นแล้วก็คนอื่นบอกเฮ้ยหน้ามืดมากเลยครับเมื่อกี้มันจะเป็นลมอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเล่นต่อ แต่คนเต็มยิมเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ยังอยู่ยังเล่นต่ออีกเหรอ
สุดท้ายยิมปิดตอนสี่โมง แล้วก็นั่งมานั่งตามข่าวแล้วแล้วก็ดูข่าวว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงว่าแบบเฮ้ยแบบทุกคนเป็นยังไงบ้าง
อืม
ยิมผมมันแค่ชั้นเดียว เลยไม่ค่อยกังวลกับยิมผมมาเพราะว่าคนที่อยู่บริเวณรอบยิมผมอ่ะ
อืม
เขาวิ่งมาขอขออยู่ที่นี่ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเราเข้าใจได้เพราะว่า มันไม่ได้เป็นที่เดียวที่มีแอร์ในตอนนั้นอ่ะที่เหลือคือเซเว่น สองที่ที่อยู่ได้อะไรเงี้ยแล้วคนก็คือแห่กันมาอยู่ก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อแผ่นดินไหวจริงเพราะคนออกมาอยู่นอกอาคารหมดเลยแล้วอย่างเมื่อวานมันร้อนมากไง บ่ายสามอะไรเงี้ยมันร้อนมาก
ตอนแรกนึกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
เออผมมีความรู้สึกนั้น
ยังแบบเฮ้ยวันนี้จะมาไหวหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
ก็คือนึกว่าเราแบบเราแบบวูบอ่ะคิดว่าเราไม่ได้กินข้าวมาวูบชัวร์เลยทำไมยืนแล้วเซ แต่ก็คือโอเคเข้าใจได้แล้วว่าคนอื่น
อยู่ดีคนไทยก็หน้ามืดพร้อมกันไปไม่ได้แล้ว
อ๋อแล้วรอเหรียญเหรอ
ครึ่งประเทศคิดอย่าง
จริงๆคืออยากได้เหรียญทองนะแต่ว่าเอาเหรียญเงินเพราะว่ามันเข้ากับชุดอันนี้
ถูก อ๋อ
อ๋อ โอเค
ไม่เป็นไรไม่ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์แต่เราได้ฟอร์ม
มัน เออ จริง
ปีนี้ไม่ได้แชมป์แต่เราได้ฟอร์ม
เออ ปีนี้ไม่เน้นแชมป์เน้นฟอร์ม
อ๋อ
เน้นเหรียญเข้าชุดวันนี้เน้นมินิมอลอันนี้อ่ะ
เราชนะมาสองปีแล้วไงเราชนะมาสองปีแล้ว
เออเฟี้ยวหน่าทีนึง อะไรนะ เออใช่เพราะคนอื่นหมดเลยไม่ได้เรา
ไว้ก่อนฮะพักก่อนนะฮะ
เดี๋ยวผมไล่นี่ไปนะไล่อย่างงี้นะอย่างงี้นะอย่างงี้นะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมมา ได้ไหมได้ไหมข้างบน สู้มากเลยนะทุกบ้านมากันหมดเลยวันนี้ น่าจะเหนื่อยน่าดู
ไม่เหนื่อยเลย
เสียงจะไม่เหลือกันอยู่แล้ว อะไรนะ
อันนี้คือเสียงจริงนี่
นี่น่ารัก
นี่ผมยังเข้ายุคอะไรแบบนี้อยู่เหรอ ผมยังทำอะไรเงี้ยดูน่ารักอยู่เหรอถามจริง
น่ารัก
โอเคผมนึกว่าหมดยุคการทำเลยของผมไปแล้วนะ
คนหล่อทำอะไรก็ดูดี
ถูก
จริง
สองข้างด้วย
หัวใจเอาหัวใจเอาหัวใจเอาหัวใจเอ
เอ
เออ
อ
ตัวเล็กของแม่
ทางนี้นะครับทางนี้นะครับ
ได้ไหม
ทางนี้นะครับ
นี่นะคะ จัดเหรียญจัดเหรียญ เมมเต็ม
ถ่ายไปประมาณยี่สิบช็อตแล้ว
สามขวบแล้วเนี่ย
ตอนนี้มีลูกประมาณสี่ล้านลูก
ปัดจูนะครับปัดจูนะฮะ
ขอบคุณนะคะ นานๆเจอทีก็ถ่ายไว้ดองไว้เยอะ
ขอปัดจูจิ้มแก้มหน่อยฮะ เออ
น่ารัก
โอ้ยเมื่อยเว้ย ไอ้ หนึ่งตึงขา
อ่ะพี่ป๊อปปี้มานั่งเดี๋ยวเราจะไปยืนพูด
เอาฝั่งนี้บ้างเปลี่ยนฝั่งนี้บ้างอ่ะ
อืม
อ่าไหนไหน
เลิกน่ารักตอนไหนคะ
หัวใจทางนี้ด้วยค่ะ ไม่อย่างนี้
น่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
หมูหมา เป็นยังไงวะ
อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
นี่หูหมานี่หูหมานี้อ่า
อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ อย่างนี้ อย่างนี้
อย่างนี้ อย่างนี้
อันนั้นจกหู
อ่า
แม่
อ่า
บล็อกแบ็คของแม่
ของแบ็คคืออะไรอ่ะ
บอกแบ็ค
บอกแบ็คคือหมา
หมา
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ผมเลย เฮ้ยทุกคนถ้าวันนี้งานงานร้อนสุดถูกปะผมมีงานเย็นที่สุดวันที่หนึ่ง
เฮ้ย
ถ้าหนึ่งหนึ่งเมษาอ่างานงานของ Netflix
ไอสเก็ตอะไรสักอย่าง
งาน Netflix ไปทำพิธีกรนี่แหละแต่มันเป็นงานเย็น
ที่ไหนนะเห็นอยู่
คือมันเป็นไอซ์สเก็ต
ไอไอสเก็ต something
ไม่แน่ใจว่าเซ็นทรัลเวิลด์ป่ะ
พระรามเก้า พระรามเก้าว่ะพระรามเก้า
ผมจำไม่ได้ว่าผมแชร์แล้วที่ไหนอะ
ฉันหยุดอ่ะ
แชร์ในไอ
ใช่ใน
จี story
เออผมแชร์ story ไปแล้วอะแต่ผมจำไม่ได้ว่าที่ไหน
ดี
พระรามเก้ามา
ถ้าถ้าใครสะดวกไปเพราะว่ามันเป็นงานเย็น
เย็น
งานเย็นไม่เหมือนอย่างนี้เลยคนเราเรื่องเลย
ไม่ค่อยเย็นบ่ายสอง
ไม่แอร์เย็น
ไม่ไม่ไม่แอร์เย็น
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ว่าอากาศเย็นไม่ใช่ตอนเย็น
นึกว่างานเย็น
อากาศมันเย็นมากเพราะมันอยู่ในห้องน้ำแข็ง
งานเย็นไงเราก็กำลังคิดเลยหก
เออมันเป็นไอซ์สเก็ตวันที่หนึ่งเมษา
ใช่
มันต้องสูบมันต้องสูบ
คนละเย็นเดียวกัน
เอ้ยกี่โมงวะผมจำไม่ได้อ่ะสองสามโมงอ่ะ
บ่ายสอง
พี่บอกงานเย็นพี่ก็นึกว่า
บ่ายสองใช่ไหม
เฮ้ยบ่ายสองบ่ายสอง
ไม่ไม่อากาศเย็นแต่งานไม่เย็น
หกโมงห้าโมง
งานไม่เย็นงานบ่าย
มันต้องสุ่ม
งานบ่ายมันเป็นงานเปิดตัวละครเอ่อเน็ต Netflix อ่ะ
มันต้องกรอกฟอร์ม
ต้องลงลงฟอร์มกรอกฟอร์มแล้วสุ่ม
ต้องสุ่มไปเหรอ
ใช่กรอกฟอร์มก่อนแล้วเขาถึงจะสุ่มประกาศผู้โชคดี
อ้าวไม่ใช่ว่าใครไปก็ได้เหรอ
เขาให้กรอกฟอร์มแล้วสุ่ม
อ้าวเอางงแล้วงง โอเคงั้นเดี๋ยวผมโพสต์ใหม่ไปในกลุ่มนะทุกคนเผื่อใครสะดวก random มา
แต่ว่า
อยากให้มา เพราะว่ารอบนี้ไม่มีเด็กบ้านดูมันดีเลย
ใช่
แต่ก็เลยแบบว่าถ้าถ้าสมมติไปกลัวแบบโอ้โห เพราะว่าแฟนคลับของของศิลปินแต่ละคนจะเป็นแบบมันจะเฉพาะมากๆอ่ะมันจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ผมเข้าถึงหรือเปล่า
ไปแต่ลางาน
อันนี้ขอตั้งขากัน
ถึง โอ้
พี่ป๊อปลางานให้หน่อยดิ
ย พี่ป๊อปปี้มานั่งพี่ป๊อปปี้มานั่งเดี๋ยวหนูไปยืนพูดให้ เออมานั่งเดี๋ยวหนูไปยืนพูด
ก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะอันเนี้ยผมมาเข้ากายภาพช่วงเนี้ย ตั้งแต่วันที่เจ็บประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วถูกปะเข้ากายภาพแบบสามสี่รอบต่อวีคเลยนะ
โอ
เข้าบ่อย้มากช่วงเนี้ยคือไปแบบฝังเข็มบ้างไปแบบ
ย
shock wave Focus บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเออมันมันต้องไปเคลียร์เส้นเพราะว่าเส้นมันวันที่เจ็บคือเจ็บหนักมากเจ็บแบบเหมือนย่ำผิดแล้วมันปืดขึ้นมาครับ ก็เลยพักเลย
Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอเป่ากันนะ ขอให้แฟนคลับมีความสุขครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าปีนี้แบบแบบอยากจะขออะไรมาก
ความสุขที่ได้มา
พี่ป๊อปปี้มีความสุขพวกหนูก็มีความสุขค่ะ
จริงเหรอ คือผมมาอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆเพราะว่า เรา คือผมอ่ะไม่ได้เหมือนเขาเรียกไงไม่ได้เหมือนน้องๆที่แบบว่าจะมีงานแฟนมีตเฉพาะแบบร้องเพลงหรืออะไรเหมือนครั้งนึงที่ผมเคยทำมาอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าด้วยวัยของผมด้วยสภาพร่างกายที่ผมมี ผมคิดว่าการการมาเจอที่เนี่ยถึงแม้มันจะทรมานนะผมรู้เลยว่ามันทรมานจริง แต่ผมดีใจมากๆนะที่ได้เจอทุกคน อันนี้พูดจริงๆจากใจเลยขอบคุณขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรอยากมา
ขอบคุณในความพยายามที่แบบทนแดดทนร้อนกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไม่ไม่รู้ว่าในการจัดงานแต่ละครั้งอ่ะ ผมไม่อยากให้ทุกคนมาเหนื่อย ใช่ป่ะผมเลยไม่อยากจัดเพิ่มอีกรอบหนึ่งหมายถึงว่าจัดงานแยกอ่ะ ให้ทุกคนเหนื่อยทีเดียวเลยวันนี้เลย เพราะเราจะเหนื่อยไปด้วยกัน ผมเองตัวเองผมก็เหนื่อยไปพร้อมพวกคุณ ก็เลยรู้สึกว่าการที่มาเจอทุกครั้งอ่ะผมไม่อยากจัดแยกอยาก เจอทุกคนในวันที่อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ผมเชื่อว่าได้ความสุขแหละ ทุกคนน่าจะ happy นะ เพราะว่าไม่เคยมีงานไหนที่ผมจะแบบ ได้มายืนพูดแบบนี้ได้คุยอย่างนี้นึกออกไหมปกติผมก็ยืนพิธีกรมันก็ไม่ได้มีใครมาสนใจมากว่าแบบโอ้ยพิธีกรจะต้องทำได้ดีขนาดไหนนู่นนี่นั่นแค่
อืม
run งานให้จบก็พออะไรเงี้ยแต่ในฐานะของผมวันเนี้ยมันเป็นการเติมเต็มว่าเฮ้ย เราเหมือนเป็นแขก เราเหมือนเป็นแขกที่กลับมาบ้านทุกครั้งแล้วก็มีมีทุกคนอยู่มีความสุขแบบนี้ทุกครั้งดังนั้นอ่ะ ผมไม่ไม่รู้สึกนะว่าคนจะน้อยลงหรือคนจะมากขึ้นผมแค่รู้สึกว่าใครจะเป็นหน้าใหม่ใครจะเป็นหน้าเก่าผม happy ทุกครั้งที่ได้มาเจอทุกคน และดีใจมาก
รักพี่ป๊อปปี้ครับ
ๆครับ ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่รักกันนะ
เรามาจากจีนมาครั้งนี้ได้เจอ
โอ้ โห
มากมากค่ะ
你好你好大家好ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ใช่ 大家好大家好สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะโอเคครับผม
นี่ฮาวนี่ฮาว
วอชื่อ
ป๊อปปี้อ่า
ป๊อปปี้ วอชื่อป๊อปปี้ ครับได้เท่านี้แหละ <laughs> กำลังเรียนอยู่กำลังเรียนอยู่ นะกำลังเรียนภาษาจีนอยู่เรื่อยๆก็จะพยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนเชียร์แล้วก็ไม่ผิดหวังเนาะ นะอันนี้คือแบบว่าไม่ใช่เรื่องฟุตบอลนะเรื่องงาน เรื่องงานผมก็จะฝึกฝน skill ของตัวเองไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนได้มีอะไรติดตามผมว่าแบบอย่างน้อยคนเนี้ยมันก็มีอะไรเก่งขึ้นทุกปีวะ อย่างนี้แล้วกัน
โอ้ยน้อยจันทร์ถึงวันพุธก็ตามอยู่
เดี๋ยวขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับติดตามจากแซ่บพาซ่าด้วยใช่ไหม ดีใจนะ เดี๋ยวจะมีข่าวดีเร็วนี้เดี๋ยวจะมีข่าวดีเร็วนี้
เอ
เดี๋ยวจะมีข่าวดีเร็วนี้
อุ้ย
อ
นะ ทั้งทั้งเขาบอกว่าทั้งรูปแบบรายการด้วยแล้วก็ทั้งแบบหลายๆเรื่องผมบอกเลย ปีนี้ถือเป็นปีที่ เราโตขึ้นจริงๆเราโตขึ้นในเรื่องของ part การทำงานเรื่องงานอีเวนท์ที่เราเจอเรื่องแบบความท้าทายใหม่ๆในปีนี้ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ผมต้องต้อง push ตัวเองเยอะแล้วก็ต้องไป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 ชนกับความท้าทายใหม่ๆเยอะ ฝากติดตามผมว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ อย่างน้อยทุกคนได้เห็นสีสันความสนุกในตัวผมแล้วกัน นะหวังว่าเป็นอย่างนั้น ครับ ขอบคุณมากนะทุกคน
วันวันเกิดย้อนหลังหน่อยได้ไหม
เก่งมาก
ปีไหนครับ ยี่สิบเอ็ดเหรอชื่ออะไรครับครับ น้องเลมอนครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะขอให้เป็นปีที่โชคดีนะครับแล้วผมเชื่อว่าจะมีความสุขตลอดทั้งปีเพราะอย่างนี้อย่างวันนี้คุณก็ได้มาเจอผมแล้วนะขอให้มีความสุขครับ น้องเลมอน ครับ ทุกคนขอบคุณมากนะ เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อย
<laughs> สุดๆแหม
อยากกินข้าว
ป๊อปปี้ไม่ได้รถอ่ะ
เด็กบ้านนี้เหมือนเจ้าของอะไรนะ
ไม่ได้รถอ่ะเสียใจ
ฝั่งไหนนะ
ไม่ได้รถ ได้รถอยากได้รถ
กูอยากได้รถ
มีใครได้รถบ้างวันนี้
ไม่มี
ไม่มีใครรถเลยเหรอใครได้รถอ่ะแล้วใครได้รถไปอ่ะ
ไม่รู้ใครจำไม่ได้
เหรอไม่มี สีสีสีแดงกับสีน้ำเงิน
สีแดงสีแดง
ปีเนี้ยตั้งใจมากเลยนะอยากยิงประตูให้ได้เอาจริงปะ
อุ้ยอีกนิดเดียว
ปีเนี้ยแบบตั้งใจแล้วนะ คือแบบ ตอนผมมาเจ็บตอนที่เตะนี่แหละ ตอนที่อยู่ฝั่งนั้นแล้วเตะยิงอ่ะนั่นน่ะเจ็บเลย มันปื้ดขึ้นมาเลยผมก็เลยแบบโอ้ยงั้นไม่ได้แล้วตอนนี้ปีนี้ความฝันหมดแล้วพอแล้ว แล้วเรารู้แล้ว
ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่
ปีหน้านะ ปีหน้าถ้าใครมาผมสัญญาผมยิงให้ได้
มา
มา
ยิงยิงแบบทบต้นทบดอกสองลูกเลย
เออ
เออ
เออปีหน้าปีหน้าผมสัญญาเลยร่างกายฟิตๆเดี๋ยวผมไปยืนหน้าเลยผมบอกทีมงานแล้วว่าผมขอเล่นหน้าผมไม่เล่นหลังละ
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะพี่บ๊อบบี้
อะไรนะ
ถ้าไม่ได้อ่ะ
ถ้าไม่ได้สองลูก
ก็ไม่เจอบนสแตนนะผมก็หนีกลับ
เอา
ไม่ไงถ้าที่ยิงถ้าเราไม่ได้ก็ทบไปปีหน้าสามลูกไง
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหลูกเนี่ยไม่เห็น เนี่ยไม่เห็นอย่างงี้ เออ
แล้วรูปหล่อมาก
ตอนอยู่ในสนามไม่เห็นแค่ป้ายป๊อปปี้อะไรเงี้ย
รูปหล่อมาก
เฮ้ยของดีๆอย่างงี้อย่าไปแอบดิเอามาโชว์หน่อย
เอ
ใครจะถือ
อ อ่ะพี่ป๊อปปี้ถือเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูป
โอ้น่ารักมาก นี่ยังเก็บไว้ใช้ปีหน้าใช่ป่าวะได้ป่าวะ
ไม่
เดี๋ยวปีหน้าก็ปีหน้าหล่อใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ปีหน้าถ้ามุติว่าเกิดเป็นสีแดงก็เอาสีแดงมาทาสีน้ำเงิน อย่างงี้นะปีหน้า เออ
ปีหน้าเป็นเหลืองแดง
ปีหน้าปีหน้าเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาไปทำลายนะ
เบอร์เดิมใช่ไหมล่ะ
เก็บไว้ก่อน เบอร์เดิมผมเบอร์สามตลอด เวลาเล่นทีมนี้เล่นใส่ใส่เบอร์สาม
ไปถ้าถ้ารอบหน้าสีแดงก็เอาหาสีแดงมาป้าย
เออหาสีแดงมาป้ายเอา นะ
spoil spoil สีจริง
ไม่รู้เลย
เหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนรูปเหมือนผู้ใหญ่หาเสียงอ่ะ
ปีหน้าไม่รู้เลย
เหลืองแดง
อุตส่าห์ อุตส่าห์บอกเออมาถ่ายรูปเลยมา
อันนี้ผู้ใหญ่หาเสียงเมื่อกี้ก็ผู้ใหญ่กลับบ้าน
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะ แบบ
พี่ครับ
ผู้ใหญ่ตลอดไป
แบบนี้อ่ะ มาถ่ายไงดีอ่ะ
น้องครับน้องครับ
ผู้ใหญ่ตลอดไป
กรุงเทพไปทางไหนครับ
ใช่เหรอ
พี่เป็นคนที่ไหนเดี๋ยวขากลับเนี่ยพี่ครับพี่ครับหมอชิดไปทางไหนครับ
ผู้ใหญ่บ้านครั้งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านตลอดไป
เธอจะเป็นผู้ใหญ่บ้านของเราตลอดไป
หล่อมาก
หล่อมากหล่อ หล่อหล่อเกินไปนะหล่อมากหล่อเกิน
ครับมา ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะรูปหนึ่ง
ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากเลยอะคนอะไร
เสียเงินนะพี่ปี้
เซลฟี่ด้วยกันเซลฟี่ด้วย
เออ
นิดนึงนะคะ
ไม่ไม่บอกเขาว่าโอ้ให้เขา ไอ้นี่ก่อนเถอะ เออบ้างก่อน
มันจะไม่ถึงปะ
มันจะถึงเหรอ
นั่นสิมันจะไม่ถึง
มันจะไม่ป้ายมันจะบังปะถ้าไปข้างหน้า
ใช่ป้ายเขาจะบัง
ระวังไงหลัง
โอเค
เหลี่ยมไหมเหลี่ยมมาอีกไหมเหลี่ยมมาอีกไหม
สวยแล้วค่ะ ลองขับไปเลย ป๊อปปี้เก่งมาก เฮ้ ป๊อปปี้เก่งมาก
เอ๊มาขอเซลฟี่ทีนึง
หน้าฉันอยู่แน่เลย
หายแป๊ะแป๊ะ
ฟิลเตอร์ก่อนอย่างแรก
ด้วยแท็กด้วย
ฟิลเตอร์ก่อนฟิลเตอร์ก่อนอย่างแรก
เอานี้อะไร
พี่แท็กให้หมดนะ แท็กให้หมดนะสี่สิบห้าสิบคนตรงเนี้ย
ถูก
AirDrop ด้วยนะ AirDrop ป๊อปปี้ต้องเป็นกล้องเซลฟี่ด้วยนะ
ต้องไปกล้องเซลฟี่ด้วยนะประเด็น คือกล้องหลังก็บัได
คราวหลังหาไม้เซลฟี่สามเมตรมาให้นางด้วยนะ
จริง
แรงไหม
บูมแมลง
ภาพนิ่งอะไรเอ้ยวิดีโอดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เป็นคลิปปะมันอันนี้คือคือคืออะไรอ่ะ
บุ๊กบุ๊กบูมแมลง
โอเค
เออ
ครับได้ไหม
กันพลาดกันพลาด ได้ โอเค
เขาลงเลยเหรอเขาถ่ายแล้วก็ลงเลยคน
ลงเลยลงสดๆตรงนี้เลย ตรงนี้เลยต่อหน้าเลย
ป๊อปปี้นี้กับป๊อปปี้นี้
แกตรงตรงนี้
แท็กแท็กให้ครบด้วยนะ
ใส่ ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วอะลงไปแล้วแม่ ลงไปแล้ว
หน้ามันกับปลาทูแล้วตอนนี้
มันแซ่บเลยอ่ะ
ป๊อปปี้เก่งมาก
พี่ใหญ่แม่หนูหน้าดำ น้องหมดแล้ว
สวยเป๊ะหรือยังข้างหลังอ่ะ
ป๊อปปี้เก่งมาก ชอบ
ไม่ใส่ลงไปแล้ว
ถ้ายืนเฉยๆได้ไม่ต้องเดิน
ลงไปแล้ว
ได้
แท็กก็ไม่ไม่แท็ก
ได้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 
พี่ตี้พี่ตี้
มา
พี่ตี้แล้วพี่ตี้ไปออกสื่อเอมิวนะ
ไม่
เมื่อไหร่จะไปออกอ่ะพี่ไม่ออกเลย
เดี๋ยวเรารอปิดสนามไง
ยังไม่ได้ไปเลยเออขอบคุณครับ
รอแซฟรอบหน้ารอแซฟรอบหน้า
เดี๋ยวเรารอปิดสนาม
แซบรอบหน้าเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ถ้าเขามีปล่อย
อะไรอะ
อะไร
จริงๆมันต้องหาจังหวะไปพี่จะติดงานอีเวนต์เลยไม่ได้ไป
ไปไหน
ทุกครั้งเลย
แค่ปินไปเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะพยายามไปให้ได้ รอบหน้าเพราะเดี๋ยวป้าก็มาบอกแหละ อยากให้มาป้าอยากให้มาแต่ว่าติดบางทีติดธุระจริงไปไม่ได้อะไรเงี้ย
ไปช่วยเขาขายคนนั้นเขาติดเมาส์
ติดเมาส์เหรอไม่ขายของเหรอ
ไม่ขายของไม่ดูสลิปไม่อะไรตอนนั้น
ทิ้งร้านด้วยโอ้สุดยอดพี่กูเยี่ยม
มีเฮียปิ้นมาปีนี้เฮียปิ้นมา
ไอ้พี่มาให้มาเดี๋ยวปีหน้าเอาไม่ปีหน้าปีนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปด้วย
ใช่ โอเค
รอบหน้ารอบหน้านะแซบบอลเซลใช่ป่ะ
สามพี่น้อง
สามพี่น้อง
เออเดี๋ยวนี้มันจะขายเท่าไหร่กันปะ เนี่ยเนี่ยแต่มันโปรโมทยังไม่ได้ช่วยกันขายเท่าไหร่เลยเนี่ยตอนนี้ ทำในงานตัวเองเลย
พี่ไม่ต้องห่วงห่วงเอมิว
เฮ้ย ผมว่าเสื้อผู้หญิงอีมิวสวย เสื้อผู้หญิงที่เป็นรูปหัวใจอ่ะเออเสื้อขอบอ่ะนั่นน่ะสวย
ใช่เสื้อขอบ ใช่ ใช่หนูซื้อไปสองสี
เอออันนั้นสวยอันนั้นสวย
มีมีมี
ไม่รู้ว่ามีสีอะไรบ้างยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่ารู้ว่ามันสวยแล้ว
มีสีชมพูที่ล่าสุดมีสีชมพูมาใหม่ที่ที่แฮปแฮปปี้ทำ
ถ้าเราใส่มันคือ sport bra ไหม
ใช่
อ๋อ
ตอนแรกมีสีดำสีขาวสี
sport bra มีแขน
ม่วงสีเขียว ตอนแรก
สวยใช่ไหม
คนอื่นใส่เป็น crop
เดี๋ยวก็มีคอลเลคชันใหม่มาอีกเห็นเขาบอก
เราใส่เป็น sport bra
นะเห็นว่าจะมีอีก
มีแขน
อะไรพี่รันออกแล้วเหรอ
ตุก
มันก็เกิดกับเราเสมอ
ตัวเล็กมากโอ้
ตัวเล็กมากเลยนะ
มันคือการ mix and match ค่ะอ่าใส่ใส่คือแล้วใส่ให้คุ้ม
ฝากผลงานเหรอปีนี้เหรอ
อย่าพึ่ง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 
อ่าผลงานผมปีนี้เหรอ
ไซเวอร์ ไซเวอร์
อ่าผมฝากผลงานก่อนเลยปีหน้าผมฝาก
ปีนี้ยังไม่ฝากเลย
งานบอล ฝากงานบอลเป็นไง
เอา เอาโอเคเอาปีนี้ก่อน
นะ
ค่อยๆไล่ไปทีละปี
ปีหน้างานบอลผมยิงสองลูกนะผมจะพยายาม
โอเค
อันนี้ฝากไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวปีหน้าก็ลืมเชื่อดิ ไม่หลอกหลอกหลอกฝากด้วยนะครับ ก็อย่างแรกนะฮะอันนี้เป็นรายการที่เหมือนเสมือนเป็น เป็นบ้านเกิดแรกผมนะครับ ดูมันดีครับ ก็ฝากด้วยนะ เราจะมีทั้งดูมันเที่ยวนะ มันจะมีมีดูมันเที่ยวจริงๆอ่ะมันประมาณทักสี่ถึงห้า อี พี แหละ คิดว่าโดยประมาณ เพราะวันที่เราไปถ่ายผมรู้อยู่ ฝากติดตาม อี พี สุดท้าย ปั่นสนุกแน่นอน นะ แล้วก็ฝากผลงานในบ้านทั้ง มนรักฮักอีหลีป่ะ
ใช
ใช่
ใช่ป่ะ
มันละจอ
มนรักฮักอีหลี
เออนั่นน่ะนั่นน่ะฝากฝากติดตามด้วยนะ
หายใจไม่ตลกอ่ะ
เพราะว่าก็จะเป็นการมากลับมาเจอตาซี นะครับ แล้วก็เจอน้องนิวด้วย
หากันดีมากเลยอ่ะ
น้องนิว
ใช่คือผมรู้สึกว่าผมมา request เลยนะเรื่องเนี้ย ตอนแรกกับตอนแรกคือเขาเขายังไม่หานักแสดงตรงตัวนักแสดงของตัวผมอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกพี่อ๊อฟว่าพี่อ๊อฟขอเถอะ เรื่องนี้อยากเล่นกับไอซี ขอหน่อย ขอไปปั่นมันหน่อย แล้วไอซีก็บอกว่าเฮ้ย เออพี่อ๊อฟเอาไอปี้มาดิ ก็เลยสนุกเลยคราวนี้ เข้ากองกันแล้วก็ปั่นอยู่กับน้องนิวอยู่กับซีอะไรเงี้ย ก็ happy มีความสุขนะครับ ก็รอติดตามนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าถ่ายเมื่อไหร่ ส่วน ส่วนเรื่อง Restart Restart ก็ ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
แซ่บ
อันเนี้ยไม่รู้ที่สุดเลย แล้วก็รู้สึกว่าใจวิวๆทุกครั้งที่จะต้องเริ่มถ่าย นะครับ ก็ ก็เลยถ้ามาเมื่อไหร่ก็ฝากดู
ได
นะครับ ไม่อยาก้ฝากเยอะเพราะว่าอันเนี้ย ตัวผมเองก็ยังรู้สึกเขินๆนิดนึงนะครับ ก็ฝากด้วย รวมถึง มีซีรีส์ที่ประกาศไป gaming ของญี่ปุ่น
อ๋อใช่ใช่
ซึ่งอันเนี้ย อันเนี้ย ใช้คำว่า อ่ะ น่าจะมีอะไรดีๆให้ดู น่าจะมีอะไรดีๆให้ดู ก็เป็น character ผมนั่นแหละ เล่นเป็นตัวเองนี่แหละ ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเล่นเอาสนุกสนานเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์อีกเรื่องนึง ที่ก็คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบ แต่ยังไม่ได้อ่านลึกขนาดนั้น เดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยผมจะไป read through ทีนึง แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นะครับ
พี่ปี้โปตัวปลอม
ผมบอกว่าปีนี้จะค่อนข้างมีผลงานที่หลากหลาย ถ้าในเรื่องของ part การแสดงปีนี้ค่อนข้างแน่น ส่วนอีเวนต์ อีเวนต์ก็เห็นได้ตามหน้างานเลย ผมก็ไปช่วงนี้ก็จะปีนี้เป็นปีที่ผมได้รับงานโอกาสได้ทำงานใหญ่ๆเยอะขึ้น ก็แปลกใจเหมือนกันว่าตัวเองตื่นเต้นน้อยลง ตื่นเต้นแล้วก็กลัวสนามน้อยลง ผมมั่นใจแล้วปีแล้วผมพูดยังพูดอยู่เลยว่าผมยังตื่นเต้นกับทุกงาน ปีหน้าผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นกับการที่ตัวเองมีสติมากพอ ตัวเองกล้าที่จะไม่มองสคริปต์แล้วตัวเองกล้าจะค่อยๆไป พูดแล้วเหมือนกับทุกคนแบบอยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆอะก่อนหน้านี้คือผมรีบพูดให้จบ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะพูดไม่รู้เรื่อง ก็เลยรีบพูดให้จบเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีความเป็นป๊อปปี้มากขึ้น มีความ lively ในการทำงานมากขึ้น ก็ฝากติดตามทุกงานอีเวนต์แหละ ผมก็จะฝึกษาฝึกฝนทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาจีนไปด้วยอะไรเงี้ย ระหว่างนี้ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้น
พี่ปี้โปตัวปลอม
รวมถึง
โปรโตบอมโปรโต
มีอะไรอีก รายการรายการนี้สำคัญเลย แซ่บพาซ่าเนาะ แซ่บพาซ่าอันนี้สำคัญ
โปตัวปลอม
โปโตปอม
แซ่บพาซ่า
โปตัวปลอมโปตัว
โปโตปอม
อะไรนะ
ปลอม
โปโตปอม
อ๋อเดี๋ยวโปรตุปอมาด้วยโปรตุปอมาด้วย
จันไรจันลง
ซอมไบเวอร์อะไรจะลง
เออใช่โอ้เยอะว่ะ
ซอมไบเวอร์ซอมไบเวอร์ซอมไบเวอร์
ผลงานเยอะว่ะ
เยอะเกิน
ซอมไบเวอร์ซอมไบเวอร์
เออมี Survivor เองอะ Survivor นะ
ดูเออ
แล้วก็แซ่บพาซ่านะ เดี๋ยวเราติดตาม แล้วก็อ่าโปรตัวปลอม โปรตัวปลอมนี่ก็จะ แอบเสียดายเล็กๆเนาะเพราะตัวเองอ่ะคือผมมาเนี้ยไม่ได้โทษเขานะโทษตัวเองเลยเพราะตัวเองคิวไม่ค่อยมี ผมมาคิวแบบบางทีได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็มีอะไรดีๆให้ดูเหมือนกันในโปรตปอมจะเล่นเป็น feel เฟยเลย เล่นเป็น feel นั้นเลย ถ้าใครคิดถึงความเป็นเฟยนะรอดูรอดูในโปรตปอมนะครับ แล้วก็
คิวทองมากคิวทองมาก
แล้วก็ซอง over ไปแล้วใช่ไหมมีอะไรอีก มีอะไรอีกเรื่องนะ
จะอะไรจะลง
แต่อะไรจะลวงเออ อันนี้ฝากติดตามด้วยถึงแม้ว่าน้องในบ้านก็ใกล้จะหมดบ้านแล้ว นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีอีกหลายคนที่น่าติดตาม เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการ switch switch แบบว่าเอาแขกรับเชิญใหม่ๆมาด้วย แล้วก็ใครที่แบบมีประเด็นมีอะไรก็เดี๋ยวจะเอามาคุยเพิ่มเรื่อย
หนูว่าเอาแขกมาถามเธอว่า
ๆเออเดี๋ยวจะมีตั้ง อี พี หนึ่งงานที่แขกสัมภาษณ์ผมอ่ะ
เออ
แต่ก็ต้องมีก็ต้องมีนะก็รอติดตาม
เอาเฮียฟ้ามาเป็นพิธีกรแล้วเรา
อ่ะพี่ออฟมาถาม อ่ะพี่ออฟเป็นพิธีกร
เออเดี๋ยววนวนเอาพิธีกรมีคนจองแล้วคนเป็นพิธีกรอ่ะ
พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ
พี่ออฟเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพี่ออฟด้วย อันนี้ต้องมีแต่คือครบทั้งบ้านอ่ะบอกเลยสัมภาษณ์ยัง เอ อาร์ รายการนี้มันรายการ support บ้านอยู่แล้ว นะก็ผมเราเล่นเดี๋ยวว่าจะมีอะไรให้สัมภาษณ์อีกเยอะหลายคน
แจ๋วแซ่บเฟอร์
เจ้าแซฟเฟอร์เขาเขาเขายังไม่ประกาศเขายังไม่ประกาศไม่ใช่อันนั้นละ
ได้ปะ ไม่ใช่แล้วเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอ
เขาจะโยกละ โยกเปลี่ยนเป็นไม่รู้ว่าสิ้นปีหรือปีหน้าเลยเขายังไม่เคาะแต่ต้องรอเจ้าแซฟเฟอร์เราติดตามนะครับฝากทุกผลงานเลยนะฝากทุกคนจริงๆเยอะหน่อยนะ ทำงานเยอะหน่อยดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ได้เจอกันบ่อยก็ขอให้เยอะขึ้นนี้อีก
ไปเป็นพิธีกรช่องสามป่ะที่เป็นเออ
เออเดี๋ยวมีงานอ๋อ
คอนเสิร์ตอะคอนเสิร์ตอะ ยังไม่บอกพี่หัวหิน
ไม่รู้เขายังไม่เปิดไม่รู้เขาเปิดหรือยังนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมี ของช่องสามเปิดตัวละคร อีกกลางปีซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้เล่น ผมเป็นพิธีกร ผมเป็นพิธีกรให้เขาก็ช่องสามนี่แหละก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ มาทุกคนมางั้นมาไฮบายสักหน่อยดีกว่า
เซนออ
เซนออฟเซนออฟเหรอเล่นเซนออฟเหรอ
เออเซนออฟเออเรียก
ตอนไหน เฮ้ยอะไรวะอะไรครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
ขอบคุณนะคะพี่ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้เราทุกคนนะครับ